สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมครับกับหวังกับเกมเช่นเคยครับพบกันในค่ำคืนวันอังคารที่ 6 พฤษภาคมนะครับผมต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ครับคัดฟุตบอลมาให้ 5 คู่ด้วยกันครับผมค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับก็จัดมาให้ 5 คู่ครับทีเด็ดที่เน้นทุกคู่แน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหวังกับเกมครับแนะนำว่าไปดูที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมสำหรับใครที่สนใจครับในกลุ่มของหวังกับเกมครับต้องบอกว่ามีทั้งบอลเน้นบอลเต็งรับประกันบอลตายด้วยนะครับผมและก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันในคู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมอยู่กันที่ศึกของแชมเปี้ยนชิพครับเป็นรอบรองชนะเลิศครับเลกที่ 2 แล้วครับระหว่างอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับในเลกแรกครับต้องบอกว่าเสมอกันไป3-3 อย่างสุดมันนะครับผมในเลกนี้ครับไปดูที่ 5 นัดหลังสุดเลยดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ครับ5 นัดหลังสุดชนะไป1นัดครับแพ้ไป3เสมออีก1ครับส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาครับผม5นัดหลังสุดครับชนะไป4นัดแล้วก็เสมอนัดเดียวนะครับผมนัดล่าสุดของ2ทีมครับทางด้านอินเตอร์มิลานครับได้ชนะทางด้านของเวโรนามัน1-0ครับส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาได้ชนะทางด้านเรอัลบายาโดริดมา2-1นะครับ ไปดูกันในเรื่องความพร้อมครับผมเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับวันนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่3ตัวครับรอรุ้นครับผมมาร์ติเนสครับผมว่าจะหายเจ็บทันหรือเปล่านะครับผมส่วนทางด้านของบาร์เซโลนานะครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บก็หน้าคงเดิมครับแล้วก็รวมไปถึงเลวานดอฟสกี้ด้วยนะครับผมที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้ครับผมเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับหน้า2ตัวครับใช้เป็นตูรามกับทาเรมีนะครับผมและก็กองกลางครับผมอย่างบาเรล่านะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับผมหน้าเป้าครับใช้เป็นเฟอร์รานครับผมริมเส้นฝั่งขวายาเมาครับฝั่งซ้ายลาฟินยาครับผมบอกเลยครับว่าเต็มเครื่องทั้งคู่แน่นอนครับเลกนี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเพราะว่าในเลกแรกครับเสมอกันมา3-3ครับ Head to Head คู่นี้นะครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ครับเอาชนะไปได้แค่1นัดเท่านั้นครับส่วนอีก2นัดเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับอีก2นัดครับเสมอกันไปนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับเสมอกันไป3-3ครับ แฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่บาร์เซโลนาครับเป็นฝั่งต่ออยู่0-0.5 ครับมองบนอยู่ที่3-3.5 นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าความพร้อมนะครับผมในเรื่องของเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ก่อนเลยแล้วกันครับต้องบอกว่ารับประกันได้เลยครับคู่นี้ครับมันแน่นอนครับผมสำหรับเกมคู่นี้ครับเพราะว่าเลกแรกครับโชว์ฟอร์มเกมระดับ5ดาวมาด้วยกันเจ้ากันมาแบบสุดเดือด3-3ครับโดยวันนี้ครับเป็นทีมอินเตอร์มิลานครับผมได้กลับมาได้เปรียบจากการเล่นในบ้านดูบ้างซึ่งมั่นใจได้เลยว่าถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมครับอย่างไงก็สู้ได้จนสุดทางเลยครับผมขณะที่บาร์เซโลนาครับด้วยขุมกำลังและความสามารถของนักเตะครับต้องยอมรับครับว่าเหนือกว่าชัดเจนครับแต่อย่างนี้ครับที่ เห็นไปในเลกแรกครับว่างูใหญ่ทำการบ้านมาได้อย่างดีครับจับตายตัวทีเด็ดของบาร์เซโลนาได้เสมอครับจึงมองว่าการพบกันครั้งนี้ครับวันนี้คงต้องตึงมือทั้งคู่อยู่แล้วครับผมสำหรับวันนี้ครับผลสกอร์อาจจะเป็นเสมอก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมมองว่าอินเตอร์มิลานครับผมมาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูในคู่ต่อไปครับอยู่กันที่ศึกของพรีเมียร์ชิพครับอยู่ระหว่างของเพย์ออฟนะครับผมกอสแลนด์ครับผมคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างพาทิกเทนเซอร์พบกับ อาร์ยูไนเต็ดนะครับผมไปดูที่ 5 นัดหลังสุดครับ 5 นัดหลังสุดครับผมพาทิกครับชนะมา 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับส่วนทางด้านอาร์ยูไนเต็ดนะครับผมชนะมา 1 ครับแพ้ 2 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดทั้ง2ทีมครับทางด้านพาทิกชนะมา 1-0 ส่วนทางด้านอาร์ยูไนเต็ดครับชนะมา 1-0 เช่นกันครับ คู่นี้นะครับในเรื่องความพร้อมครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งคู่ครับ ส่วนในเรื่องของ Head to Head ที่เจอกันมานะครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับทางด้านแพทริกครับชนะไปได้ถึง 2 นัดนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างไอยูไนเต็ดครับผมชนะไปได้ 1 นัดครับอีก 2 นัดครับเสมอกันไปนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางด้านของแพทริกครับเอาชนะไปได้ถึง2-0ครับ และเฮดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่ไอยูไนเต็ดครับเป็นต่ออยู่0-0.5 ครับมองบนอยู่ที่2-2.5 ครับ ครับผมเมื่อดูจากหน้าเสือทั้งสองฝั่งแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับพาทิกครับผมเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่าทางด้านของไอยูไนเต็ดนะครับผม5นัดหลังสุดครับ2นัดล่าสุดก็ทำมาได้ดีครับชนะมาทั้งนอกและในบ้านเลยนะครับผมสำหรับทางแอร์ยูไนเต็ดครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดครับไปเล่นทีมเยือนมานะครับผมก็บุกไปเอาชนะมาได้เช่นกันครับแต่สำหรับในเรื่อง Head to Head ที่ดูมาแล้วนะครับผม5นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับจะเป็นด้านของแพทริกครับที่เอาชนะไปได้ซะมากกว่าครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันไปเมื่อ 15 มีนาคมนี้นะครับผมก็เป็นทางด้านของแพทริกครับเอาชนะไปได้ถึง2-0เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ครับ rate ราคาครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนอย่างอาร์ยูไนเต็ดนะครับผมเป็นต่ออยู่ปอครับผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองอย่างเจ้าบ้านอย่างพาทริกดีกว่าครับผมบอกเลยครับว่ามีลุ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับพาทริกครับผมมาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูในคู่ต่อไปครับอยู่กันที่ศึกของซูเปอร์อันตันนะครับผมเป็นศึกของสวีเดนครับระหว่าง วัสเทลัสนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคัสมาครับผมไปดูกันที่ 5 นัดหลังสุดเลยดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่างวัสเตลัสนะครับผม5นัดหลังสุดครับชนะไป 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับส่วนทางด้านของคัสมาครับ5นัดหลังสุดครับชนะมา 4 นัดครับผมแล้วเสมอไป 1 ครับนัดล่าสุดทั้ง2ทีมครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างวัสเทลานนะครับผมเสมอมา 2-2 ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคัสมาครับชนะมา5-1นะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านครับอย่างวัสเทลานนะครับผมแข่งขันไปแล้วครับ5นัดมี 8 คะแนนอันดับ 7 ของตารางครับผมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 6 เสีย 5 ครับส่วนหน้าของคัสมาครับผมแข่งขันไปแล้ว 5 นัดครับผมมี 13 คะแนนเป็นอันดับ 3 ของตารางครับชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ครับได้ 11 เสีย 2 นะครับผม ในเรื่องความพร้อมไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทั้งสองทีมครับไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้เลยครับผมเจ้าบ้านอย่างวาสเทลัสนะครับผม หน้าเป้าวันนี้นะครับผมใช้เป็นบีบูนะครับผมริมเส้นฝั่งซ้ายครับเตานาซ่านะครับผม ส่วนด้านทีมเยือนอย่างคาสมาครับผมหน้าเป้าครับวันนี้ใช้เป็นโอลูซันยานะครับผมที่ยืนหน้าราสกอร์ครับ Head to Head คู่นี้นะครับผมต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแค่2นัดเท่านั้นครับเป็นทางด้านของวาสเทลัสนะครับผมเอาชนะไปได้ถึง2นัดเลยนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับวาสเทลัสครับเอาชนะไปได้ถึง2-1ครับผม เฮดิแคปวันนี้ครับผมเปิดมาให้ที่ทีม เจ้าบ้านนะครับผมเสมอไหนเสมอกันกับทีมผู้มาเยือนเลยนะครับมองบนอยู่ที่ 2.5 ครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างวัสเทลัสนะครับผมต้องบอกว่า5นัดหลังสุดครับ2นัดล่าสุดมีสะดุดบ้างครับผมแพ้ไปและก็ เสมอไปนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างคาสมาครับ5นัดหลังสุดครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผมชนะมา4นัดรวดครับและก็เสมอไป1นัดนะครับนัดล่าสุดครับกดไปประมาณ5ลูกเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่ทางด้านของคาสมานะครับผมผู้มาเยือนครับเล่นนอกหรือในบ้านครับเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งและทำประตูได้ค่อนข้างเยอะอีกหนึ่งทีมเลยนะครับผมและ Head to Head ที่เคยเจอกันมาครับแม้ว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างวัสเตลานนะครับผมจะเอาชนะมาได้2นัดติดก็จริงครับแต่สำหรับวันนี้ครับผมเชื่อในฟอร์มการเล่นของทางด้านของคาสมาครับว่าพวกเขาครับจะคว้าชัยได้แน่นอนครับและ rate ราคาวันนี้เปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันครับผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างคาสมาน่าจะดีที่สุดแล้วครับสำหรับวันนี้ครับไปเลยครับคาสมามาแน่นอนครับ คู่ต่อไปนะครับอยู่ที่บอลถ้วยของโคปาลิเบอร์ตาโดเลสนะครับผมเป็นคู่ระหว่างฟอร์ตาเลซ่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลโคโลนะครับผมไปดูที่5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับผม5นัดหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยครับเสมอไป4แพ้1ครับส่วนทางด้านของโคโลโคโลครับ5นัดหลังสุดครับชนะมา1นัดแพ้2เสมอ2ครับผมนัดล่าสุดของ2ทีมครับทางด้านของโฟตาเลซ่าครับเสมอกับเซาเปาโลมา 0-0 ครับส่วนทางด้านของโคโลโคโลครับแพ้มา1-0นะครับผม ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านครับอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับผมแข่งขันไปแล้วครับ3นัดมี4คะแนนครับผมอยู่อันดับ3ของตารางครับชนะ1เสมอ1แพ้1ครับผมได้4เสีย4ครับส่วนด้านโคโลโคโลครับผมแข่งขันไปแล้ว3นัดเช่นกันครับไม่เคยชนะเลยครับผม มีอยู่2คะแนนนะครับเป็นอันดับ4ของตารางครับ เสมอไป2แพ้1ได้4เสีย7นะครับผม ส่วนในเรื่องความพร้อมครับของทั้งสองทีมนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างหลายตัวพอสมควรเลยครับส่วนทางด้านโคโลโคโลครับมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับผม ไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้ดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับผมหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นลูเซโลครับผมริมเส้นฝั่งขวาเป็นปีกาจูครับผมส่วนทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายครับโรเปสครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคโรโคโรครับผม3ประสานหน้าเป้าวันนี้ครับใช้เป็นกอเลอานะครับผมริมเส้นฝั่งขวาโรดิเกสครับริมเส้นฝั่งซ้ายครับผมเซเปดานะครับ Head to head คู่นี้นะครับผมต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแค่3นัดเท่านั้นครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับเก็บชัยไปได้ถึง2นัดครับส่วนทางด้านโคโรโคโรครับเก็บชัยไปได้1นัดนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางด้านของฟอร์ตาเลซ่าครับเอาชนะไปได้3-0นะครับผม แฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่ฟอร์ตาเลซ่าครับเป็นต่ออยู่ 0.5 ครับผมมองบนอยู่ที่2-2.5 ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่านะครับผมถูกมองว่าคุณภาพสูงกว่าในแง่ของชื่อชั้นและได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับแต่ในแง่ของฟอร์มการเล่นแล้วครับพวกเขาดูอาจจะขาดความหวังได้ลำบากครับหลังไม่ชนะใครมา10เกมติดต่อกันแล้วครับรวมทุกรายการเข้าไปแล้วครับขณะที่เกมในบ้านพวกเขาครับหลุดแพ้มา2จาก3เกมหลังครับรวมทุกรายการในเวลานี้กับการรับมือของโคโรโคโรครับต่อให้ทางผู้มาเยือนจะผลงานแย่ที่สุดในกลุ่มอย่าง ใช้ว่าจะกินง่ายๆนะครับผมอีกทั้งโคโรโคโรครับกับผลงานด้วยรวมเพิ่งจะหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวตลอด8เกมหลังรวมทุกรายการนะครับอีกทั้งเหลี่ยมลุ้นเดิมพันยังเข้าข้างทาง รองมากกว่าครับผมมองว่านัดนี้ครับรองมาที่โคโรโคโรเลยครับมาแน่นอนครับ ครับผมคู่ต่อไปครับอยู่กันที่กลุ่มของโคปาลิเบอร์ตาโดเลสนะครับผมระหว่างทาง เอเลนซาลิมาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เซาเปาโลนะครับผมไปดูที่5นัดหลังสุดเลยดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่าง เอเลนซาลิมาครับผม5นัดหลังสุดครับชนะมา3แพ้1เสมอ1ครับส่วนในด้านของเซาเปาโลครับ5นัดหลังสุดชนะมา3ครับแล้วก็เสมออีก2นะครับผมนัดล่าสุดทั้ง2ทีมครับทางด้านของ เอเลซาลิมาครับผมแพ้บาน1-0ครับส่วนทางด้านของโซเปาโลครับเสมอมา 0-0 นะครับผม ไปดูที่คะแนนของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเอเลซาลิมาครับผมแข่งขันไปแล้ว3นัดครับมี4คะแนนเป็นระดับ3ของตารางครับผมชนะ1แพ้1เสมอ1ครับได้5เสีย5ครับส่วนทางด้านของเซาเปาโลครับผมแข่งขันไปแล้ว3นัดเช่นกันครับมี7คะแนนเป็นระดับ1ของตารางครับผมชนะ2ครับเสมอ1แพ้ไม่มีนะครับผมได้5เสีย2ครับ ไปดูในเรื่องความพร้อมของทั้งคู่กันบ้างดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่างเอเรียนซาลิมาครับมีตัวติดทดแบนอยู่1ตัวแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บอีก2ตัวครับส่วนทางด้านของเซาเปาโลครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่4ตัวนะครับผม ไปดูกันที่11ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับผม เจ้าบ้านอย่างเอเรนซาลิมาครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นเกเรโลนะครับผมที่ยืนหน้าลาสกอร์ครับส่วนทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายครับเป็นเกเวโดครับริมเส้นฝั่งขวาปาซัสครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซาเปาโลครับผม 11 ผู้เล่นจริงครับว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับหน้าเป้าใช้เป็นอังเดครับริมเส้นฝั่งซ้ายครับเฟเรล่าครับริมเส้นฝั่งขวาก็เฟเรล่าเช่นกันครับกองกลางครับเป็นอันเวนะครับผมในนัดนี้ครับ เฮทูที่เคยเจอกันนะครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอกันไป2-2นะครับผม เฮดิแคปวันนี้ครับเปิดมาที่ซาเปาโลครับเป็นต่ออยู่0ที่ 0.5 ครับผมมองบนอยู่ที่2ช่วงตัวครับ ครับผมคู่นี้ครับต้องบอกว่าเอเรซาลิมาครับเตรียมเจอกับเซาเปาโลครับอีกครั้งหลังบุกไปเสมอมาได้ 2-2 ครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาซึ่งมองจากเกมล่าสุดในรายการนี้ก็ดูจะทำได้ดีเลยครับผม การที่ชนะทางด้านของทันเลเลสนะครับ3-2 แม้ว่าเกมล่าสุดที่เล่นในลีกจะหลุดแพ้คาบ้านต่อ เซียนเซียโนมา 0-1 ก็ตามครับขณะที่เซาเปาโลครับช่วงหลังยกระดับฟอร์มขึ้นมาจากการชนะ 3 จาก 5 เกมหลังรวมทุกรายการครับและก็ยังไม่แพ้ใครครับแต่เมื่อพิจารณาจากเหลี่ยมลุ้นที่เป็นฝ่ายบุกต่อปอนนะครับผมอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดกับการที่จะบุกคว้าผลชนะกลับไปอย่างมองว่าเอเรซาลิมาครับเป็นบอลที่ทำผลงานในบ้านได้ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับผมเกมที่ดูจะมุ่งมั่นครับมากเป็นพิเศษเพราะว่าเจอของแข็งอย่างเซาเปาโลครับเชื่อว่ามีดีกว่าจะแพ้คาบ้านแหละครับผมสำหรับวันนี้ครับลองเลยครับผมไปที่เอเรซาลิมาเลยครับบอกเลยครับว่ามาแน่ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลนะคู่ที่หวังคัดมาให้ครับต้องบอกว่าทีเด่นทีเด็ดทุกคู่แน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับมาสรุปแนวทางกันเลยแล้วกันครับคู่ที่1ครับอินเตอร์มิลานคู่ที่2แพทริกครับคู่ที่3คัสมาครับคู่ที่4โคโลโคโลครับคู่ที่5เอเรซาลิมาครับผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปที่ไหนแล้วครับผมครบจบอยู่ในช่องของอาหวังแล้วครับผมสำหรับใครครับที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอาหวังเอาเกมครับต้องบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจครับในครอบครัวเรานะครับผมมีทั้งบอลเน้นบอลเต็งครับและก็รับประกันบอลตายให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจครับมาได้รีบมาเลยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ขออะไรมากครับฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับพรุ่งนี้ครับก็เจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ